SCB Securities Present. Podcast by SCBS Research.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Hot Question ถามตอบประเด็นร้อน ผมป๊อบสุทธิชัยคุ้มวรชัย นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการปล่อยน้ำมันจากคลังยุทธศาสตร์ของสหรัฐหรือว่า SPR ออกมาที่ประกาศในช่วงระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมา อยากมาแชร์แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ ในส่วนของตัวประเด็นการปล่อยน้ำมันจากคลังยุทธศาสตร์หรือว่า SPR ของสหรัฐรวมถึงตัวประเทศผู้ใช้น้ำมันประเทศอื่นๆนะครับในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านะครับหลังจากที่ทางประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยมีการเข้าไปพูดคุยนะครับแล้วก็ขอให้ผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยมีการร่วมกันทำออกมานะครับก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวประเด็นการปล่อยในรอบนี้เนี่ยผมอยากจะพูดย้อนกลับไปในอดีตนิดหนึ่งนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาการปล่อยตัว SPR ในอดีตจะมีในกรณีฉุกเฉินนะครับหรือว่า Emergency Drawdown เนี่ยมีอยู่ 3 ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ในปี 1991 นะครับในส่วนของตัวสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับครั้งที่2เนี่ยเป็นเหตุการณ์เฮอริเคนแคทรีนาในปี 2005 นะครับแล้วก็ ครั้งที่ 3 เป็นเรื่องของตัวสงครามลิเบียนะครับในปี 2011 ทั้ง 3 ครั้งเนี่ยมีจุดร่วมกันอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าการปล่อยน้ำมันสำรองออกมาเนี่ยคือเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีปัจจัยทางด้าน supply นะครับที่ขาดแคลน นอกจากนี้เองในส่วนของการยืมน้ำมันสำรองกับเอกชนก็ยังมีอีกหลายครั้งนะครับแต่เป็นลักษณะของการให้ยืมที่ไม่ใช่ emergency แบบนี้นะครับซึ่งการให้ยืมในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เอาให้เอกชนยืมไปนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีเอามาคืนหลังจากนั้นเราก็มีการจ่ายคืนที่พรีเมียมนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราพูดถึงการกู้ยืมทั่วๆไปก็คือมีดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในส่วนของตัวการให้ยืมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวกรณีที่เกี่ยวข้องกับตัวภัยธรรมชาตินะครับพวกเฮอริเคนนะครับแคทรีนาเนี่ยอาจจะเป็นพิเศษ ถึงขนาดที่ต้องเป็น emergency drawdown นะครับการให้ยืมครั้งอื่นๆก็อาจจะมีเรื่องของตัวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับโลจิสติกในการขนส่งพวกน้ำมันต่างๆนะครับเหตุการณ์พวกนี้ก็มีการปล่อยน้ำมันมาจากคลังยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับในส่วนของตัวการปล่อยน้ำมันสำรองออกมาเนี่ยก็ ถ้าเกิดคิดเร็วๆเลยก็คือจะทำให้มีอุปทานเข้ามาในตลาดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดตัวราคาน้ำมันลงมานะครับอ้างอิงจากข้อมูลสถิติของ 3 ครั้งที่เป็นลักษณะของ emergency drawdown อย่างที่เรียนไป 3 ครั้งเมื่อสักครู่นะครับราคาน้ำมันระหว่างที่มีการปล่อยออกมาเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาประมาณสัก 10-20% นะครับซึ่งช่วงเวลาตรงนี้ในการที่เขาปล่อยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงระดับเดือนประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับครั้งนี้เนี่ยสหรัฐปล่อยน้ำมันดิบสำรองออกมานะครับที่ประกาศออกมาก็คือ 50 ล้านบาร์เรลนะครับประกาศออกมาในวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของการให้ยืมนะครับตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนธันวาไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับของปีหน้าระยะเวลาก็ประมาณสัก 4 เดือนนะครับ32 ล้านบาร์เรลนะครับแล้วก็อันนี้ต้องเอากลับมาคืนให้ในช่วงปีหลังจากนั้นก็คือระหว่างปี 2022 ไปจนถึงปี 2024 นะครับอีกส่วนหนึ่งอีก 18 ล้านบาร์เรลนะครับ2ส่วนรวมกันกลายเป็น 50 ล้านบาร์เรลเนี่ย18 ล้านที่เหลือเนี่ยจะเป็นการขายออกมานะครับแล้วก็นอกจากสหรัฐเองเนี่ยผู้ใช้น้ำมันรายอื่นๆโดยการชักชวนของตัวสหรัฐเนี่ยนะครับ ได้แก่จีนญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีใต้แล้วก็อังกฤษนะครับทั้งหมดรวมกันนะครับจะมีการปล่อยน้ำมันออกมารวมกันทั้งหมด 70-80 ล้านบาร์เรลนะครับก็คือสหรัฐเนี่ยรับไป 50 ล้านนะครับเหตุผลที่รัฐบาลสหรัฐให้ในครั้งนี้นะครับก็คือเป็นด้านของราคานะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะช่วยบรรเทาผลกระทบด้านราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วยประชาชนผู้ใช้น้ำมันเนื่องจากว่าการปรับราคาที่ขึ้นมาเนี่ยมองว่าเป็นความไม่สมดุลระหว่างดีมานด์หลังจากการฟื้นของโรคระบาดโควิด -19 นะครับแล้วก็อุปทานที่ขึ้นมาไม่ทันนะครับรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ที่ทางประธานาธิบดีสหรัฐมีการเริ่มเจรจาพูดคุยกับทาง partner หรือว่ามีการพูดออกมาในส่วนของประเด็นนี้เนี่ยราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ 10% นะครับหลังจากที่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบย้อนหลังกลับไปใน 3 ครั้งที่ผ่านมาก็จะพบว่าราคาที่ปรับลดลงมาประมาณ 10% เนี่ยก็สะท้อนข่าวเรื่องนี้ไปพอสมควรนะครับผลกระทบที่เรามองเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของระยะสั้นเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับปัญหาที่แท้จริงเนี่ยจริงๆก็คือยังเป็นเรื่องของตัวอุปทานที่ไม่เพียงพอนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องที่เราเคยได้นำเสนอไปก่อนหน้านะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของตัวพลังงานดั้งเดิมเนี่ยลดลงนะครับเพราะว่าความไม่แน่นอนมองไปข้างหน้าเนี่ยอุปสงค์ของพลังงานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สหรือว่าตัวถ่านหินเนี่ยมันก็ ดูแล้วก็อาจจะไม่ได้เติบโตไปมากอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าโลกเนี่ยมีความ concern หรือว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัวภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็เรื่องของการปล่อยคาร์บอนมามากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนตรงนี้ก็น้อยลงดังนั้นเนี่ยอุปทานก็หายไปในส่วนของตัวภาพของการเอาน้ำมันดิบสำรองจากคลังของหลายๆประเทศออกมาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการปล่อย supply ออกมา มีแรงกดดันในส่วนของตัวราคาในระยะสั้นนะครับรวมไปถึงว่าถ้าเกิดมองภาพที่ช่วงที่น้ำมันปล่อยออกมาในช่วงไตรมาสที่1นะครับก็อาจจะเป็นตัวที่กำหนดไม่ให้ตัวเพดานราคาเนี่ยปรับสูงขึ้นไปมากๆนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวภาพของตัวราคาที่มัน soft ลงมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็รับข่าวพอสมควรละผมมองเป็นลักษณะแบบนี้ว่าข่าวเนี่ยรับไปแล้วนะครับแต่ว่า ceiling หลังจากนี้ไปก็คืออาจจะเป็นการกำหนดตัวเพดานเอาไว้ในระดับหนึ่งแนะนำนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยคือถ้าเกิดในวันที่มีการประกาศเรื่องนี้ออกมาราคาน้ำมันนี่ดีกลับขึ้นมาประมาณสัก 3-4% นะครับคราวนี้เนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเกิดว่าจุดประสงค์ของเขาคืออยากที่จะให้ราคาระดับราคาน้ำมันปรับตัวลดลงมาเนี่ยถ้าเกิดราคาไม่ลงมาอย่างที่คิดนะครับแล้วจะมีท่าทีจะมีการทำอะไรอย่างอื่นออกมาอีกหรือเปล่านะครับซึ่งในการให้สัมภาษณ์ในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีการพูดว่ามีเครื่องมือที่จะรองรับอยู่นะครับเครื่องมือในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการห้ามส่งออกน้ำมันดิบของสหรัฐนะครับซึ่งในมุมนี้เนี่ยถ้าเกิดให้วิเคราะห์ไปนะครับการส่งออกน้ำมันดิบของสหรัฐถ้าเกิดหายไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันในสหรัฐก็จะมีเยอะขึ้นนะครับในขณะที่น้ำมันส่งออกในตลาดโลกก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันในตลาดโลกกับสหรัฐเนี่ยก็จะกว้างขึ้นนะครับสมมุติว่าเราดูน้ำมันตลาดโลกเนี่ยจะดู Brent นะฮะ Brent เทียบกับ สหรัฐคือ WTI เนี่ยอาจจะห่างกันมากขึ้นนะครับราคาในตลาดโลกสูงขึ้นนะครับสหรัฐเนี่ยมีการบริโภคน้ำมันกลั่นก็คือน้ำมันเบนซินสูงนะครับแล้วก็ต้องมีการนำเข้านะฮะพอน้ำมันในตลาดโลกสูงเนี่ยน้ำมันเบนซินก็อาจจะราคาสูงไปด้วยดังนั้นเนี่ยพอวิ่งกลับมาที่ตัวสหรัฐเองเนี่ยการนำเข้าน้ำมันเบนซินที่ราคาแพงขึ้นก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนักนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเบนซินโดยเฉลี่ยของสหรัฐอาจจะไม่ได้ลดลงอย่างที่ต้องการก็ได้นะครับนอกจากเรื่องนี้นอกจากท่าทีของตัวผู้นำสหรัฐเองเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับประเด็นการประชุม OPEC Plus ในวันที่2ธันวานะครับก็คือสัปดาห์หน้าแล้วก็ความคืบหน้าของการเจรจาเรื่องของตัวนิวเคลียร์จะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าให้กล่าวโดยสรุปเลยนะครับในส่วนของตัวราคาที่ปรับลงเนี่ยเรามองว่าเป็นระยะสั้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการปรับลงมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับหลังจากนี้ในช่วงที่มีการปล่อยออกมานะครับก็น่าจะเป็นตัวที่แคปเพดานนะครับการปรับขึ้นของตัวราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นไปแรงๆแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าตลาดยังตึงตัวอยู่เนี่ยการที่ราคาน้ำมันจะปรับลดลงไปเยอะๆเนี่ยผมว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับในส่วนของตัวภาวะอุปทานถึงตึงตัวเนี่ยถ้าเกิดดูในส่วนของตัว demand supply ของโลกเราจริงๆเนี่ยก็จะเริ่มค่อยๆคลี่คลายลงไปในช่วงปีหน้าทั้งปีนะครับโดยทาง EIA ของสหรัฐเนี่ยมองว่าพอตลาดคลี่คลายตัวราคาน้ำมันก็จะทยอยปรับตัวลดลงนะครับในปี 2022 ก็คือปีหน้านะครับกลับมาที่ investment กันนิดนึงนะครับเรายังเชื่ออยู่นะครับว่าในภาพของตัวการลงทุนในกลุ่มพลังงานเนี่ยในส่วนของตัวกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์นะครับน้ำมันดิบเป็นต้นทุนนะครับน้ำมันดิบที่ทรงอยู่ในระดับสูงนะครับโรงกลั่นบริหารจัดการได้แล้วก็ในส่วนของตัวความต้องการใช้น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยหรือว่าน้ำมันกลั่นนะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ในส่วนของตัวกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยยังดูเป็นตัวแทนการลงทุนของกลุ่มพลังงานได้นะครับในส่วนของประเด็นวันนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทางนักลงทุนทุกท่านนะครับแล้วก็ติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ